สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 ขึ้นมาค่ะ เราจะเรียนเรื่องการบวกทศนิยมกันนะคะ เราต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาดูที่ 1.3 กันเลยค่ะ 1.3 นี่ก็คือเดี๋ยวทวนหน่อยหนึ่งนะ 1.1 ก็คือการบวกทศนิยมที่ไม่มีการทด 1.2 ก็คือการบวกทศนิยมที่มีการทดใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ 1.3 การบวกทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง 3 จำนวนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ก็คือ 1.231 บวก 1.25 บวกจุด 1.531 นะคะ วิธีทำก็คือนักเรียนมาดูเลยนะคะ 1.231 ค่ะ บวก 1.25 เดี๋ยวลำดับแรกเนี่ยคุณครูขอบวกอันนี้ก่อนนะคะ 2 ตัวนี้ก่อนนะคะทีนี้นักเรียนสังเกตตรงทศนิยมนะคะจำนวนแรกเนี่ยมันจะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ส่วนจำนวนที่ 2 มันจะเป็น 2 ตำแหน่งนะคะ ก่อนที่เราจะบวกกันได้เราต้องทำให้เป็น 3 ตำแหน่งเท่ากันใช่ไหมคะ โดยการเติม0ลงไปค่ะ1บวก0ได้1ค่ะ3บวก5 8 2บวก2 4 ใส่จุดค่ะ2บวก1ได้ เอ้ย โทษที1บวก1ได้2ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาจำนวนนี้มาบวกค่ะ บวก 1.531 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาบวกกันค่ะนักเรียน 1บวก1ได้2ค่ะ8บวก3ได้11 ใส่1ทด1นะคะ5 9 10 ใส่0ทด1ค่ะ ใส่จุดค่ะ2 3 4ข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือ 4.012 ใช่ไหมคะ อันนี้คือการบวกทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง 3 จำนวน อันนี้คือวิธีแรกที่คุณครูจะสอนนักเรียนนะคะ ก็คือบวก 2 ครั้งใช่ไหมคะ เราเรียกว่าการบวก 2 ตอนนั่นเอง แต่ทีนี้เราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ นักเรียนสังเกตที่ตัวอย่างที่ 2 อันนี้ก็คือ 1.231 บวก 1.25 บวก 1.531 อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแสดงให้ดูอีกหนึ่งอย่างก็คือ บวกทีเดียวเลยค่ะ 3 จำนวน 1.231 1.25 1.531 ค่ะ เห็นไหมคะจำนวนที่1เนี่ยจะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง จำนวนที่2เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง และจำนวนที่3เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนักเรียนคะ ที่2ตำแหน่งเราจะทำให้เป็น 3 ตำแหน่งโดยการเติม0เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายบวกนะคะ เราก็บวกไปเลยค่ะ 3 จำนวนนะคะ 1 0 1 ได้2 3 5 เป็น 8 บวก 3 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 5 6 7 8 9 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ ใส่จุดให้ตรงกันค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ข้อนี้นักเรียนก็จะได้ 4.012 ตอบ 4.012 นะคะทีนี้นักเรียนไปดูสิคะว่าตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่2เนี่ยได้คำตอบเหมือนกันไหม ปรากฏว่าได้คำตอบเหมือนกัน แต่ตัวอย่างที่ 1 เป็นการบวก เขาเรียกว่าบวก 2 ตอนใช่ไหมคะ แต่ตัวอย่างที่2เนี่ยเป็นการบวกลวดลงมาเลย 3 จำนวนนะคะนักเรียนจะทำวิธีไหนก็ถูกเหมือนกันนะคะทีนี้นักเรียนคะไปเปิดแบบฝึกหัดเล่ม 2 หน้า 80 กันเลยนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดเล่ม 2 หน้า 80 เนี่ยนะคะ มันจะเป็นการหาผลบวกของทศนิยม 3 จำนวนนะคะมันเป็นการหาผลบวกของ 3 จำนวนนะคะเราไปเริ่มดูข้อแรกกันเลยนะคะ อันนี้คุณครูจะให้ทำทั้งหน้าเลย ข้อแรกนะคะ 1.64 บวก 2.532 บวก 0.658 ดูนะคนที่เรียนในสคูลไบก็เหมือนเดิมนะทำก่อนแล้วก็ค่อยมาเฉลยกับคุณครูทีละข้อนะคะ ส่วนคนที่เรียนออนไลน์เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลาให้แล้วก็เฉลยนะคะ1.64 2.532 0.658 สังเกตเป็นยังไงคะ มีทั้งทศนิยม 2 ตำแหน่งและ 3 ตำแหน่งใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำ2ตำแหน่งให้เป็น 3 ตำแหน่งก่อนนะคะ ใส่ 0 ค่ะ บวก 2 8 10 ใส่ 0 ทด 1 5 8 9 13 ใส่ 3 ทด 1 6 12 18 ใส่ 8 ทด 1 2 3 4เราอย่าลืมใส่จุดข้อนี้ตอบนะคะ 4.830 ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการบวกทศนิยมทีนี้ไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือ 0.071 บวก 3.92 บวก 1.189 นะคะ ใส่เลยค่ะ 2 จุด แล้วก็ 3.92 1.189 ค่ะทีนี้นักเรียนคะจำนวนแรกเนี่ยมันเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ กับจำนวนที่ 3 ส่วนจำนวนที่ 2 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เดี๋ยวเราจะต้องทำให้เป็น 3 ตำแหน่งเพื่อให้มันบวกกันได้ง่ายๆนะคะ ใส่0ลงไปค่ะ บวก 1 9 10 ใส่0ทด 1 7 8 9 10 18ใส่8ทด1 9 10 11ใส่1ทด1ใส่จุดค่ะ3 4 5 6 7ข้อนี้คำตอบก็คือ 7.180 ค่ะได้ 7.180 นะคะต่อไปไปดูข้อที่3กันเลยนะคะข้อที่3เนี่ยในหนังสือเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยบวก2ตอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยถ่ายรูปให้นักเรียนดูเลยว่าของเขาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันบวกทีละข้อเลยนะคะโอเคค่ะมาที่ข้อที่3กันเลยค่ะ6บวก1ได้7 9บวก7เป็น16ใส่6ทด1 9 10 17ใส่7ทด1ใส่จุดค่ะ3 4 5 6ต่อไปบวกต่อเลยค่ะ7บวก0ได้7 6บวก9เป็น15ใส่5ทด1 7แล้ว8ค่ะใส่จุดค่ะ6บวก3เป็น9ค่ะข้อที่3เนี่ยจะได้ 9.857 นะคะเป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยตั้งแต่ข้อ3ถึงข้อ8เนี่ยมันจะเป็นการบวก2ตอนนะส่วนข้อ1กับข้อ2เป็นการบวกทีเดียว3จำนวนเลยนะคะมัน3จำนวนเหมือนกันค่ะแค่เป็นตอนเดียวกับ2ตอนอ่ะไปดูข้อที่4นะคะคุณครูไม่อ่านโจทย์นะคะไปเลยนะคะ0บวก2ได้2 8 5 13ใส่3ทด1 4บวก1เป็น5ใส่จุดค่ะ1บวก9เป็น10ต่อไปนะคะ2บวก5เป็น7 3บวก5เป็น8 5บวก6เป็น11ใส่1ทด1ค่ะใส่จุดค่ะ7 8ชัก1ค่ะข้อนี้ได้ 18.187 นะคะ 18.187 ต่อไปไปข้อที่5กันเลยค่ะไม่อ่านโจทย์นะคะไปเลยนะคะ0บวก0ได้0ได้8 3 7 10ใส่0ทด1ใส่จุดค่ะ9 10 12ใส่2ทด1 1บวก1เป็น2โอเคค่ะ0 6 6 8บวก1 9ใส่0ใส่จุดใส่2ค่ะใส่3ค่ะข้อที่5นะคะตอบ 32.096 ค่ะต่อไปไปข้อที่6กันเลยนะคะข้อที่6 0บวก7ได้7 4บวก0ได้4 9บวก6เป็น15ใส่5ทด1ใส่จุดค่ะ8 9 12ใส่2ทด1ค่ะ1บวก1เป็น2นะคะต่อไปนะคะ 7บวก1เป็น8 4บวก8เป็น12ใส่2ทด1 5บวก5เป็น10ทด1 11ใส่1ทด1 4 5 6 7ค่ะ ตรงนี้ใส่จุดนะคะ2บวก2เป็น4ค่ะข้อนี้คำตอบก็คือ 47.128 นักเรียนคะเวลาที่เราอ่านตัวเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ยเราจะอ่านทีละตัวนะคะอย่างเช่นข้อที่6เนี่ยครูอ่านให้นักเรียนฟังว่า 47.128 นะคะส่วนข้อที่5คุณครูอ่านให้นักเรียนฟังว่า 32.096 นะคะต่อไปไปดูข้อที่7เลยค่ะข้อที่7นะคะ8บวก5ได้13ค่ะใส่3ทด1 10 16ใส่6ทด1 7บวก5เป็น12ทด1 13ใส่3ทด1ใส่จุดค่ะ6 7 8 9 1บวก2เป็น3 3บวก7เป็น10ใส่0ทด1 6 4เป็น10 11ใส่1ทด1 5 8 9ค่ะใส่จุดค่ะ9 10 11ใส่1ทด1เป็น7ค่ะ ข้อนี้ได้ 71.910 นะคะทวนนะคะ 71.910 นะคะต่อไปไปข้อที่8นะคะข้อที่8นะคะก็คือ4บวก3ได้7ค่ะ8บวก2ได้10ใส่0ทด1ค่ะ9 10 11ใส่1ทด1ใส่จุดค่ะ1บวก1เป็น2 3 4 5ต่อไปนะคะ7บวก2เป็น9 0บวก6เป็น6ค่ะ1บวก8เป็น9ใส่จุดค่ะ2บวก9เป็น11ใส่1ทด1ค่ะ5 8 9ค่ะข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือ 91.969 ค่ะทีนี้เสร็จไปแล้ว8ข้อนะคะเดี๋ยวคุณครูขอทวนคำตอบให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะข้อแรกนะคะข้อแรกเราจะตอบว่า 4.830 นะคะข้อที่2นักเรียนสังเกตการอ่านนะข้างหลังจุดเนี่ยคุณครูจะอ่านทีละตัวนะคะข้อที่2 7.180 ค่ะ ข้อที่3คำตอบนะคะ 9.857 ค่ะ ข้อที่4 18.187 ค่ะ ข้อที่5 32.096 ค่ะ ข้อที่6 47.128 ค่ะ ข้อที่7 71.910 ค่ะ ข้อที่8 91.969 ค่ะคุณครูหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะเพราะว่าไม่ยากเลยถ้านักเรียนตั้งใจในการทำแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะคุณครูขอให้นักเรียนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน